สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมีเทคนิคการตรวจเช็คชุดอัดอากาศดีเสียแบบเสียในลักษณะยางไดอะแฟรมฉีกขาดภายในนะครับ แบบ 100% เลยครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่2นะครับทำงานไม่ยอมตัดน้ำเบาหรือน้ำไม่ไหล ปั๊มน้ำอัตโนมัติ MITSUBISHI รุ่น WP-155N การซ่อมต้องใส่รองเท้านะครับ และก็การเอานิ้วไปกดนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าตรงนั้นมันจะเป็นอันตรายต่อนิ้วของเราหรือเปล่าด้วยนะครับ ไม่งั้นไปแย่ตรงส่งเดี๋ยวนิ้วมือจะขาดได้นะครับ ให้ระวังตัวเองด้วยครับ และต้องใส่รองเท้าให้ดีนะครับ เริ่มต้นจากการเปิดก๊อกน้ำ1จุดนะครับ ให้เราเปิดใช้น้ำเลยครับ อาการของเราคือน้ำเบาหรือน้ำไม่ไหลเปิดไปเลยครับ จากนั้นปั๊มก็จะทำงานแล้วนะครับ ให้เอานิ้วมือนะครับ อุดไปที่ ท่อด้านล่างของชุดอัดอากาศครับ อันนี้ก็คือชุดอัดอากาศนะครับ รูปร่างเป็นจานบินหกเหลี่ยม นี่นะครับรูปร่างของมันนะครับ เป็นจานบินหกเหลี่ยม แล้วก็มีท่อขึ้นไปที่เช็ควาล์วด้วยครับ นี่คือเช็ควาล์วนะครับ วาล์วกันน้ำย้อนกลับ คือน้ำจะไหลเข้าอย่างเดียวไม่ไหลออกครับ เรียกว่าไหลไปข้างหน้าไม่ไหลกลับไปข้างหลัง อันนี้ก็คือจานบินหกเหลี่ยม อันนี้ก็เรียกว่าชุดอัดอากาศนะครับ ให้เอานิ้วมือแหย่ ลงไปแล้วก็อุดตรงใต้ท่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีท่อนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราจะมีท่อ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนที่ปรับนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่แนะนำให้ปรับนะครับ เพราะว่าปรับไปมันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ ขอย้ำว่าอย่าไปปรับนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียของ ไม่ได้ไปหมุนปรับใดๆทั้งสิ้นนะครับ ปล่อยให้มันอยู่ตามหน้าที่ของมันอย่างเดิม ส่วนนิ้วจะให้อุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้สังเกตมันจะมีท่อมานิดนึง แล้วตรงกลางเนี่ยจะมีรูนิดๆนึงนะครับ ให้เอานิ้วอุดเข้าไป แบบนี้ครับ ให้อุดในลักษณะนี้นะครับ อุดนิ้วลงไปอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นสักครู่ปั๊มก็จะกลับมาทำงานปกติ การอุดตรงนี้ในขณะที่ยางไดอะแฟรมฉีกขาด มันจะดูดแรงนะครับ มันจะดูดจนเรารู้สึกว่ามันแรงเลยนะครับ มันจะดูดปื๊ดเลยนะ มันดูดนิ้วเรานะครับ มันจะแรงจนเรารู้สึกได้เลยนะครับ แล้วมันก็สักพักหนึ่งมันก็จะปั๊มก็จะสามารถทำงานได้ปกติ แต่เมื่อเราเอานิ้วมือออกเมื่อไหร่ มันก็จะกลับมาสู่อาการเดิมนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็แสดงได้เลยนะครับว่าชุดอัดอากาศยางไดอะแฟรมขาดภายในครับ ภายในนี้จะมียางไดอะแฟรมอยู่นะครับ มันฉีกขาดไปแล้วทำให้รั่วลมนะครับทำให้ลมมันสามารถเข้าที่จุดนี้นะครับ เข้าไปอย่างแรงเลยนะครับ เข้าไปผสมกับสูญญากาศภายในถังแรงดันทำให้เกิดน้ำไหลเบาหรือน้ำไม่ไหลนั่นเองครับ แต่ถ้าหากว่าเราเอากาวอุดล่ะครับ ในเมื่อเราเอานิ้วอุดใช้ได้ อย่างนั้นเราเอากาวอุดเลยดีไหมครับ ถ้าเราเอากาวอุดที่ตรงนี้นะครับ อุดปิดรูมันเลยนะครับ ก็จะเกิดอาการใหม่ครับ คืออาการน้ำท่วมปั๊ม มันก็จะเกิดอาการดีดดังแต๊ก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  คือมันตัดต่อแบบถี่เลยครับ ไม่สามารถใช้งานได้อีกนะครับ เรียกว่าอาการน้ำท่วมปั๊ม ซึ่งตกลงก็คือใช้ไม่ได้ครับ ต้องเปลี่ยนชุดอัดอากาศตัวนี้เท่านั้นครับ ของแท้ประมาณ 460 บาทครับ แต่ตัวนี้ของผมนะครับ ใช้มา 12 ปีฝ่าแล้วครับ ยังไม่เสียเลยครับ เพราะตัวนี้มันจะเสียยากนะครับ เสียยากกว่า pressure เสียง่ายกว่าครับ pressure switch นะครับ อันนี้นะครับ ผมซื้อมาวันศุกร์ที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์ 2547 ในราคา 4,200 บาทณเวลานั้นเป็นขนาด 150 วัตต์ รุ่น WP-155N เป็นถังกลมเป็นอัตโนมัติครับ ส่วนวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ครับ 28 เดือนเมษายน 2559 ครับ ก็เท่ากับใช้มาแล้วครับ 12 ปี 2 เดือน 8 วันครับ ชุดอัดอากาศของผมไม่เสียนะครับ แต่ผมจะพูดในกรณีที่ท่านอื่นเสีย และสาเหตุที่เสียเนื่องจากน้ำที่เราใช้นะครับ อุณหภูมิของน้ำมันมีส่วนทำให้ยางของภายในชุดอัดอากาศนะครับ ยางในชุดอัดอากาศนี้นะครับ เกิดแข็งตัวแล้วก็ทำให้มันแตกในที่สุด เนื่องจากมันจะมีการพองตัวนะครับ แล้วก็หดตัว แต่ถ้าเกิดของดีแหละครับ แต่ถ้าในกรณียางไดแฟรมไม่ฉีกขาดล่ะ เป็นแบบดีๆเลย เวลาเอานิ้วมืออุดท่อชุดอัดอากาศนะครับ เวลาปั๊มเริ่มทำงานนะครับ ตืดนะครับ ขึ้นมานะครับ ครึ่งวินาทีแรกนะครับ จะทำให้แรงดันในถังเนี่ยลดลงนะครับ จะทำให้ยางไดแฟรมภายในนะครับ มันหดตัวนะครับ เนื่องจากแรงดันมันต่ำลง เนื่องจากปั๊มเดินไปประมาณแป๊บเดียวนะครับ ครึ่งวินาทีเมื่อปั๊มทำงานไปครึ่งวินาที แรงดันก็จะลดลงนะครับทำให้ยางไดอะแฟรมเนี่ยหดตัวลงมานะครับ ทำให้อากาศนะครับ สามารถดูดเข้าไปได้ ประมาณครึ่งวินาทีนะครับ เป็นลมดูดไม่แรงนะครับ เบาๆ มันจะดังจุ๊บนิดนึง ถ้าเรานิ้วไปแตะนะครับ การแตะจะต้องแตะแบบเบาๆนะครับ อย่าไปแตะแรง ถ้าไปแตะแรงจะไม่รู้สึกถึงแรงลมนะครับ เพราะมันจะดูดเบา มันจะจุ๊บมือเรานิดนึงนะครับ เหมือนกับดูดดังตุ๊บที่นิ้วมือนะครับ แค่นั้นเองครับ มันดูดตุ๊บเพื่ออะไรครับ เพื่อเอาอากาศที่ดูดเนี่ยนะครับ มันดูดไปตุ๊บนึงเนี่ย เนื่องจากภายในท่อนี้นะครับ มันจะเป็นสูญญากาศนะครับ เมื่อมันดูดตุ๊บนึงเนี่ย มันก็จะไปยกนะครับ เมื่ออากาศเข้าไปนะครับ นิดนึง มันก็จะไปยกลูกยางในเช็ควาล์วตัวนี้นะครับ ยกเช็ควาล์วขึ้น เพื่อให้น้ำทางท่อดูดทางเข้านะครับ สามารถไหลผ่านมาที่ปั๊มได้ครับ ถ้าหากว่าท่อนี้ไม่ดูดลมเข้ามา ในนี้เป็นสูญญากาศใช่ไหมครับ มันจะมีแรงดันนะครับ มันจะไปกดลูกยางเช็ควาล์วเช็ควาล์วจะทำหน้าที่น้ำไหลไปทางเดียว ไม่ให้น้ำไหลย้อนกลับ โดยมีสูญญากาศจากท่อนี้ไปกดไว้ ถ้าน้ำที่ทางเข้านะครับ มาแรงขนาดไหน ก็ไม่สามารถดันยางเช็ควาล์วให้ขยับได้เลยครับ นอกจากจะมีอากาศเข้ามานิดนึง เพื่อมายกลูกยางในเช็ควาล์วเนี่ยให้ขยับตัวเพื่อให้น้ำไหลผ่านปั๊มไปได้ ไหลเข้ามาได้นะครับ จังหวะที่ปั๊มทำงานไปครึ่งวินาทีแรกนะครับ พอปั๊มทำงานวิธีครึ่งวินาทีแรกเนี่ย มันจะทำให้แรงดันต่ำ พอแรงดันต่ำยางภายในก็จะหดตัว พอยางหดตัวปุ๊บมันก็จะดูดเอาอากาศเข้ามานิดนึง หลังจากดูดอากาศเข้ามานิดนึงแล้วก็จะทำให้ วาล์วเนี่ยมันยกตัว ยางในเช็ควาล์วยกตัวทำให้น้ำสามารถไหลเข้ามาได้ หลังจากมันดูดเข้ามาจุ๊บหนึ่งแล้วก็จะเลิกดูดแล้วก็จะไม่ปล่อยอากาศออกด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันดูดมาจุ๊บหนึ่งเสร็จแล้วมันก็ยกนะครับ พอยกเสร็จ น้ำไหลมันก็กลายเป็นสูญญากาศเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสูญญากาศ เมื่อกลายเป็นสูญญากาศมันก็เกิดแรงกดนะครับ ทำให้มันไปกดไอ้ สปริงกับลูกปืนนะครับกดสปริงกับลูกปืนทำให้ไอ้ท่อที่ว่าดูดลมเข้าในจังหวะแรกที่ปั๊มทำงานครึ่งวินาทีแรกนั้นนะอุดไว้เลยนะครับทำให้มันไม่สามารถมีลมเข้าออกได้อีกต่อไปนั่นเองครับการดูดอากาศของชุดอัดอากาศจะทำงานทุกครั้งที่ปั๊มเริ่มทำงานนะครับ หมายความว่าพอปั๊มทำงานปุ๊บทำงานครึ่งวินาทีแรกผ่านไปปุ๊บหลังจากนั้นจะดูดอากาศเข้ามาในช่วงสั้นๆคือจะดูดประมาณครึ่งวิเหมือนกัน คือดูดดังตุ๊บทีหนึ่งที่นิ้วมือเบาๆไม่แรงมากครับถ้ามันรั่วเมื่อไหร่มันจะดูดอัดแรงเลยนะครับเรียกว่ารั่วลมเลยครับเป็นการรั่วลมแล้วดึงอากาศเข้าสู่ระบบสูญญากาศนั่นเลยนะครับทำให้น้ำไหลเบาเลยนะครับหรือไม่ไหลเลยนะครับเพราะมันดูดแต่ลมเข้าไปสาเหตุที่ดูดอากาศเข้ามานะครับมายกลูกยางที่เช็ควาล์วเพื่อให้น้ำทางท่อดูดสามารถไหลเข้ามาในปั๊มได้เพราะภายในปั๊มจะเป็นสูญญากาศทำให้เกิดแรงดันไปกดลูกยางเช็ควาล์วเพื่อไม่ให้น้ำไหลย้อนกลับเมื่อมีอากาศเข้ามานิดนึงก็จะทำให้สามารถยกลูกยางเช็ควาล์วได้ส่วนการทำงานของชุดอัดอากาศตอนหน้าจะมาอธิบายให้ฟังใหม่ครับเพราะว่ามันซับซ้อนเข้ามาอ่านเอาก็แล้วกันนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เข้าใจมากกว่าที่ผมพูดไปนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ครบถ้วนแต่ถ้ามันดูดแรงนะครับดูดแรงดูดยาวไปเลยนะครับอันนั้นก็แสดงว่ายางมันขาดภายในนะครับเพราะขาดภายในมันก็เท่ากับรั่วลมเวลาปั๊มทำงานมันก็จะดูดลมจากตรงท่อทางดูดไอ้ท่อดูดจากชุดอากาศอัดอากาศนะครับมันจะดูดยาวเลยนะครับดังนั้นเมื่อเรานี้มืออุดไว้มันจะรู้สึกว่าได้ถึงความแรงของมันเลยนะครับแล้วสักพักหนึ่งเมื่ออากาศมันเข้าไปไม่ได้เลยน้ำในถังแรงดันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอถึงจุดจุดหนึ่งมันก็จะทำงานได้ปกติครับแล้วเมื่อเรามือออกมันก็จะกลับมาที่เดิมคือไม่สามารถใช้งานได้ครับก็ต้องซื้อเปลี่ยนใหม่นะครับสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ